ต้นฉบับคลิปจาก Orange Animation ให้เสียงภาคไทยโดยกวนโดครับผม โอ้ยแม่งกูเกือบสลบไอฉากมูด้าโอ้โหแม่งยาวไปไหนเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
กามานะที่แต่หน้ามาที่ไอ้โบรที่นี่มันถิ่นผีของไฟไหนเว้ย
อยู่แค่แวะมาซื้อของ
ซื้อของก็ถือว่าข้ามถิ่นมึงต้องสิ้นชีพที่นี่ตายใส่พวก Rainbow Friends ตีนหมีพิฆาตนะจ๊ะ
เอ้ยเกือบโดนเนี่ยใจเย็นก่อนดิมีอะไรก็ค่อยคุยกันก็ได้
ได้งั้นคุยกับต้นตีนกูนะ
กูแค่แวะมากินก๋วยเตี๋ยวทำไมต้องโดนขนาดนี้
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้มันถิ่นของผี Five Nights Freddy ไอ้พวก Rainbow มึงห้ามเข้าตายซะกงเล็บคนโสดพิฆาต
ลาก่อยนายควายกระบือ
ฮะควายกระบือคืออะไรวะ
โง่ไงควาย
ให้มึงด่ากูก็แล้วหยุดนะเว้ย
หยุดก็โง่ดิ
ไอ้กูไม่ให้มึงหนีไปหรอก
ตลบไม่ได้ตกยาวมันไม่ได้ตกแยกไม่โดนหรอก
ไงแต่กูละมึงไอ้เป็ดเหลือง
เดี๋ยวก่อนมาดิเขาก็หยอกเล่น
กูไม่สอนเจ็บตัวไปคุยกับรากมะม่วง
โจ้
ใครตบหัวเขา
กาเรื่องกับผี Rainbow มึงก็นักเหรอวะไอ้กระต่ายม่วงวะเนี่ยเฮ้ยหมัดเปินอย่างเงี้ย
อะไรอะ
แล้วก็ตามด้วย หลับนะ
อะไรอะ
โ
นี่มันผีผู้ใช้สแตน
ใช่แล้วเขาคือผีผู้ใช้สแตน เรียบร้อยเก็บไอ้พวก Five Nights Freddy ไปละหนึ่งตัว
แทนที่จะเดินหนีไปแต่กลับเดินกลับมาฉันอย่างนั้นแหละ
ถอยไปฉันก็ชกหน้าแกไม่ได้นะสิฟ็อกซี่ดิโอ เอานี่ไปแดกไส้หมาเฮีย
เนี่ยเป็นปืนเลยอ่ะ
เลยจะเป็นผียุคนี้มึงต้องไฮเทคตำรวจไปแดก
หายแล้วผีอะไรไม่เปิดเกิดมาเพื่อมาโผล่หลังเขาได้ไงอ่ะ
มีรถไฟเนี่ยคิดออกแล้วเฮ้ย
ยังไม่ได้ซ้ำอีก
เอาเชือกมัดแม่งกับรางรถไฟนี่แหละ <laughs> แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วก็รอ
กูสลบไปวูบนึงกันเลยก็ได้
เรียบร้อยแค่นี้ไอ้พวกแก๊งเฟรดดี้ก็เหลืออีกแค่ตัวเดียวใช่ไหมเฟรดดี้
กองเล็บคนสอบมีค่า
แกทำร้ายเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอ
เบา แม่งชกไม่หยุดเลยโอ้โหไอ้เหี้ยคนพากันจะเป็นลมมึงจะพาเหี้ยอะไรหนา โอ้โห พอพี่กูตายแล้วพี่พอขอร้องโอ้ยังไม่หยุดอีก ไอ้เหี้ยคนพาจะเป็นลมพอสักที โอ้โหมึงจะต่อยยันพ่อมึงปวดเลยไงเนี่ย
มูด้า
กูก็ตายคนพากก็หมดลมตายเอ๊ะ